มพันธุ์ดูนะครับ ทั้งสองคนก็เอา พอลเลนจากดอกสีขาวไปใส่บนยอดเกสรตัวเมียของดอกสีม่วงนะครับ ก็เป็น parental generation นะครับ ได้ เอฟ หนึ่ง มาก็พบว่ามานี ผสมสีม่วงสีขาวได้ เอฟ หนึ่ง เป็นสีม่วง แปดสิบเก้า ต้นทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าสีม่วงน่าจะเป็น dominant ใช่ไหม ชูใจได้ไม่เหมือนกับมานีนะครับ ชูใจได้ ห้าสิบแปด ต้นเป็นสีม่วง แล้วก็ สี่สิบเก้า
ชื่อน่าจะง่ายนะชูใจมาเนี่ย
ต้นเป็นสีขาวนะครับ ดังนั้นเขาก็ทำผสม เอฟ หนึ่ง ให้เกิด self pollinate นะครับ แล้วก็ไปปลูก เอฟ สอง พบว่ามานีได้ เอฟ หนึ่ง เป็นม่วงทั้งหมด แปดสิบเก้า ต้นใช่ไหม พอให้ม่วง แปดสิบเก้า ต้นผสมตัวเองก็ได้เป็นสีม่วง หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นในรุ่น เอฟ สอง แล้วก็ สี่สิบสอง ต้นเป็นสีขาวในรุ่น เอฟ สอง นะครับ ขณะที่ชูใจเอาต้นสีม่วงผสมตัวเองได้ หนึ่งร้อยเก้า ต้นสีม่วง แล้วก็ สามสิบเจ็ด ต้นสีขาว แล้วก็ต้นสีขาวในรุ่น เอฟ หนึ่ง ผสมตัวเองก็ได้สีขาวทั้งหมดนะครับ งั้นมันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหน ถ้าดูจากโจทย์คิดว่ามันจะต่างยังไง ทั้งสองคนเก็บต้นสีม่วงสีขาวมา
ผมเป็นเจ้าโตแล้วกันนะไม่
มานีต้นเก็บต้นสีม่วง อ่า สีขาวผสมสีม่วง ได้ เอฟ หนึ่ง สีม่วงทั้งหมด พอเอา เอฟ หนึ่ง สีม่วงผสมตัวเองก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ สีม่วง แล้วก็ สี่สิบสอง สีขาว นะครับ ชูใจ เอาม่วงผสมขาวเหมือนกัน แต่ เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ม่วงทั้งหมด ได้สีม่วง ห้าสิบแปด ต่อสีขาว สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ม่วงผสมม่วงขาวผสมขาวได้รุ่น เอฟ สอง เป็นสีม่วงผสมม่วงก็ได้ม่วง หนึ่งร้อยเก้า ต้น แล้วก็ สามสิบเจ็ด ต้นขาว ส่วนต้นสีขาวผสมตัวเองออกมาได้ขาวหมดเลย งั้นคิดว่าสองคนนี้ต่างกันตรงไหนครับ อ่า สีม่วงต้นรุ่น parental ใช่ไหม ของมานีเป็นยังไง ของชูใจเป็นยังไง อ่า มานีเป็น homozygous dominant ลูกออกมาเป็น heterozygous dominant ทั้งหมดนะครับ แล้วชูใจล่ะครับ อ่า เป็น heterozygous งั้นลูกออกมาจึงมีทั้ง dominant แล้วก็ recessive อัตราส่วนใกล้ๆหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมครับ
ชูใจเป็นอะไรกับชีววิทยา
อันนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าการถ่ายทอดสีดอกม่วงขาวเนี่ยเป็นไปตามกฎของเมนเดลหรือเปล่า แล้วมันเหมือนกันไหมทั้งที่บ้านของมานีกับชูใจนะครับ งั้นสมมติฐานอย่างที่เราคุยกันว่ามานีต้นสีม่วงรุ่น parent เนี่ยน่าจะเป็น homozygous ชูใจต้นสีม่วงรุ่น parent น่าจะเป็น heterozygous นะครับ งั้นสิ่งที่น่าจะต่างกันหรือเปล่าคือในช่วงรุ่น เอฟ หนึ่ง ต้นสีม่วงของมานีกับชูใจนั้นเป็น heterozygous เหมือนกันทั้งคู่หรือเปล่า ครับ มีข้อมูลรุ่น เอฟ สอง งั้นเราก็ลองเช็ครุ่น เอฟ หนึ่ง ดูว่าต้นสีม่วงน่าจะเป็น heterozygous เหมือนกันไหม ก็ต้องเข้า chi square นี้ถ้าถ้า chi-square พิสูจน์เมนเดลนี่อัตราส่วนรุ่น เอฟ สอง ผสมต้นสีม่วง ถ้าต้นสีม่วงเป็น heterozygous รุ่น เอฟ สอง ควรจะได้สัดส่วนเท่าไหร่ครับ อ่ะสามต่อหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้เราก็มีค่า เรามีค่า observe แล้วก็คือถ้ามานี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ม่วง สี่สิบสอง ขาวใช่ไหมครับ ถ้าชูใจคือ หนึ่งร้อยเก้า ม่วงกับ สามสิบเจ็ด ขาวนะครับ งั้นเราก็ต้องคำนวณ หาค่า expected value นะครับ ก็ต้องแยกกรณีกันคือของชูใจก็คำนวณของชูใจ มานีก็คำนวณของมันนะครับ ได้ไหม ถ้าเกิดของมานี สีม่วงตามทฤษฎีควรจะได้เท่าไหร่ ลูกทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ก่อนฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบบวก
สี่สอง
สี่สิบสอง ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ใช่ไหมครับ ถ้างั้น สามส่วนสี่ ของ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เป็นเท่าไหร่ฮะ
สองสองสี่
สามส่วนสี่ของ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เป็น ร้อยเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยสามสิบหก
อ่า หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า นะครับ ของของคำนวณ chi-square เนี่ย ถ้าทฤษฎีได้ทศนิยมเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะ ไม่ไม่ปัดนะครับ เดี๋ยวค่าเพี้ยนนะครับ แล้วถ้าเกิด หนึ่งส่วนสี่ ของ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าจุดห้า
ก็ต้องเป็น สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ อันนี้ของชูใจบ้าง ชูใจมี หนึ่งร้อยเก้า กับ สามสิบเจ็ด ดังนั้นลูกทั้งหมดก็จะเป็น เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ใช่ไหมฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ดังนั้น สามส่วนสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก็คือ ก็คือร้อยอะไรฮะ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ หนึ่งส่วนสี่ ของ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก็คือ
สามสิบหกจุด
สามสิบหกจุดห้า นะครับ ดังนั้นเราก็ใส่ค่า chi-square ได้ งั้นมีกี่เหตุการณ์ครับ กี่เหตุการณ์ สองเหตุการณ์ก็คือสีม่วงกับสีขาวใช่ไหมครับ ก็ใส่ได้ observe ของมันนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ expected ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ก็แทนค่าหาร หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ใช่ไหมครับ อีก สี่สิบสอง มัน สี่สิบห้าจุดห้า งั้นได้ chi-square ประมาณ ศูนย์จุดสามหก เปิดตาราง chi-square ดูให้ p อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดห้า พอ n degree เอ่อ degree of freedom เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งนะครับ คือสองของการลบหนึ่งหารหนึ่งนะครับ ชูใจก็คือ ร้อยเก้า ลบ ร้อยเก้าจุดห้า กำลังสองหาร ร้อยเก้าจุดห้า ก็เป็น สามสิบเจ็ด ลบ สามสิบหกจุดห้า กำลังสองหาร หกจุดห้า จะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า น้อยมากเลย งั้น probability ก็เลยค่อนข้างสูงนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นี้สรุปว่า สองต้นสีม่วงสองต้นที่บ้านมานีชูใจเป็น heterozygous หรือไม่เป็นครับ อ่า เป็น heterozygous และถ่ายทอดตามแบบของเมนเดลด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่า P สูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ดังนั้นก็คือทั้งสองต้นที่บ้านมานีและชูใจเป็น heterozygous นะครับ
ถ้าส่งก็ต้องส่งไปเรื่อยๆนะ
แต่ chi-square นี้รู้สึกจะไม่มีอยู่ในของสสวทใช่ไหมครับออฟไลน์ไม่มีนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์ดูเอาไว้เฉยๆพอ
อืม มันไปที่ตรงไหน สักสิบเก้า เรามีแทนที่จริงคือเรามีตั้งแต่เรามีกฎหายเราแต่กฎสองครั้ง สมมติภาพเลยไม่ออก
เพราะถ้าเกิดเป็น heterozygous ผสมตัวเอง ถ้าเป็นไปตามกฎของเมนเดลก็ได้ลูกม่วงสามกับขาวหนึ่ง คือ chi-square นี่ขึ้นอยู่กับเราตั้งทฤษฎียังไงนะมันจะเพราะมันจะเป็นตัวกำหนดค่า inflorescence ให้เราตั้ง
เรียนผิดตั้งแต่ธันวาปีก่อนปัจจุบันยังไม่ถูก
แล้วแต่โจทย์ครับแล้วแต่โจทย์
ไปหมดแล้วทั้งที่เขียนทั้งที่เรียน ก็ยังเหมือนเดิม
งั้นโจทย์ต่อไป
เรียนขนาดได้สองเท่ายังได้เงินเดือนน้อย
นะครับ
เรียนมันก็จะอย่างนั้น ไม่ใคร
โจทย์ข้อนี้ยังไม่มีเฉลยให้อาจารย์ไปคิดเองนะครับ อาเรยา เรยา เรยาผสมต้นส้มสองต้นที่เป็นพันธุ์แท้ homozygous นะครับ
สีทองได้ไหม
รุ่นพ่อแม่ก็คือดอกช่อนะ inflorescence ดอกช่อ ดอกสีขาวต้นสูง กับดอกเดี่ยว solitary ดอกเดี่ยวนะครับ ดอกสีเหลืองต้นเตี้ย ดอกช่อ ดอกสีขาวต้นสูง ผสมกับดอกเดี่ยว ดอกสีเหลืองต้นเตี้ย เป็น homozygous ทั้งคู่นะครับ เป็น homozygous ทั้งคู่ ได้ เอฟ หนึ่ง เป็นดอกสีเหลือง ดอกช่อ ต้นสูงนะแสดงว่า inflorescence ดอกช่อเป็นลักษณะเด่นนะครับ solitary ดอกเดี่ยวเป็นลักษณะด้อย ดอกสีขาวเป็นลักษณะด้อยนะครับ ดอกสีเหลืองเป็นลักษณะเด่น ต้นสูงเป็นลักษณะเด่น แล้วก็ต้นเตี้ยเป็นลักษณะด้อย อันนี้ต้องระวังดูโจทย์ด้วย เพราะว่าดอกต้นพันธุ์แท้ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็น dominant อยู่ในต้นเดียวกันนะฮะ มันจะสลับ recessive ในต้นนี้ด้วยก็ได้นะครับ โจทย์นี้ออกมาให้นิสิตเพื่อดักคอนิสิตคนที่ไม่คนที่ไม่อ่านโจทย์ งั้นเด็กถ้าไม่อ่านปุ๊บก็จะมาเลย ดอกช่อดอกสีขาวต้นสูงเป็นลักษณะเด่นทันทีนะครับ งั้นต้องดูให้ดีเวลาโจทย์พันธุ์แท้ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็น dominant อยู่ในต้นเดียวกันทั้งหมดนะ บอกแค่ว่าเป็น homozygous เท่านั้นเองนะครับ งั้นให้ดูเช็ค เอฟ หนึ่ง เสมอว่าอะไรเป็น dominant อะไรเป็น recessive นะครับ อันนี้ได้ต้น เอฟ หนึ่ง ที่เป็น heterozygous ถ้าผสมต้น เอฟ หนึ่ง แล้วได้ เอฟ สอง มาเช่นนี้นะครับ ดอกช่อดอกเหลืองต้นสูง เจ็ดสิบเก้า ต้น ดอกช่อดอกเหลืองต้นเตี้ย ยี่สิบหก ต้น ดอกเดี่ยวดอกเหลืองต้นสูง ยี่สิบสี่ ต้น ดอกเดี่ยวดอกเหลืองต้นเตี้ย สิบเอ็ด ต้น ดอกช่อดอกขาวต้นสูง สามสิบ ดอกช่อดอกขาวต้นเตี้ย สิบ ก็ดอกเดี่ยวดอกขาวต้นสูง สิบ ดอกเดี่ยวดอกขาวต้นเตี้ย สอง นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ต้น ถามว่าลักษณะใดในสามลักษณะนี้ที่ไม่ได้ถ่ายทอดตามกฎของเมนเดล โดยใช้ chi-square ทำอย่างไร ถ้าเราหาสัดเราต้องหาค่า expected ก่อนใช่ไหมครับ อาจารย์จะทำยังไง อาจารย์จะใช้ fork line แล้วหาสัดส่วนทั้ง แปด แบบนี้หรือเปล่า แล้วเอาค่าสัดส่วนทั้ง แปด แบบมาหาค่า expected ทำอย่างนั้นได้ไหมฮะ ทำได้ไหมเอ่ย คือหาสัดส่วนของลูกทั้งหมดที่มันเป็น trihybrid cross ใช่ไหม เราทำ fork line เราก็จะได้สัดส่วนของทั้ง แปด แบบอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะทำงั้นไหม ทำไหมทำไมถึงไม่ทำครับ
ก็เขาถามไออันใดอันหนึ่งที่ว่ามันแตกต่างไป
อ่าคือ
ผมก็ยึดทีละอัน
ถ้าทำทั้ง สาม แบบพร้อมกัน คือทำ fork line คือดู สาม ลักษณะพร้อมกัน ถ้ายอมรับก็แล้วไป ก็คือทุกแบบเป็นเมนเดล แต่ถ้าเกิดปฏิเสธเราจะรู้ได้ยังไงว่า หนึ่งในสามอันนี้อันไหนที่ไม่แบบไหนใน
ตัวไหนไม่ใช่
สาม อันนี้ที่ไม่ใช่เมนเดลใช่ไหมครับ ที่เราถ้าเราหาสัดส่วนทั้ง แปด แบบโดยใช้ fork line อ่ะ แล้วคำนวณ expected แปด กรณีพร้อมกันนะครับ มันจะบอกไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าปฏิเสธเนี่ยจะบอกไม่ได้ว่าแบบไหนไม่ใช่เมนเดลหนึ่งในสามแบบ แต่ถ้าหนึ่งในสามยีนเนี่ยอันไหนไม่ใช่เมนเดลบอกไม่ได้ แต่ถ้าถ้ายอมรับก็บอกได้เลยว่าทั้งสามแบบถ่ายทอดแบบเมนเดล คือถ้ายอมรับแล้วไป ถ้าปฏิเสธบอกไม่ได้ว่าหนึ่งในสามยีนอันไหนเป็นไม่ใช่เมนเดล งั้นถ้าจะไล่ไปทีละอันเราก็ทำได้ ถ้าไล่ทีละอันก็จะทำเป็นแบบ monohybrid cross ถูกไหมครับ เราจะทำได้ยังไง ถ้าทำแบบ monohybrid cross สัดส่วนก็คืออะไรสามต่อหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะทำได้ยังไงในกรณีเช่นนี้ มันก็ต้องรวมรวมทีละลักษณะใช่ไหมครับ เช่นเราจะเทียบระหว่างดอกช่อกับดอกเดี่ยวใช่ไหมบรรทัดบรรทัดไหนเป็น inflorescence ก็บวกเข้าด้วยกันให้หมดเลย บรรทัดไหนที่เป็น solitary ก็บวกเข้ากันให้หมดเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะแรก เราก็ไปหาคำนวณค่า expected ที่เป็น สามต่อหนึ่ง ลักษณะที่สองเหมือนกัน ดอกเหลืองดอกขาว อันไหนที่เป็นดอกเหลืองก็รวมเข้าด้วยกัน บวกเข้าด้วยกัน ดอกขาวก็บวกเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปคิดค่า expected นะครับ แล้วก็สุดท้ายต้นสูงต้นเตี้ยของมันก็บวกเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำ chi-square สามครั้ง ครั้งละหนึ่งยีนนะครับ ครั้งละหนึ่งลักษณะ